สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่กำลังฝึกเล่นเวทมือใหม่นะครับผมวันนี้นะครับผมมีท่าเล่นง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งสามารถเล่นที่บ้านก็ได้นะครับจะมีท่าอะไรบ้างครับมาดูกันเลยนะครับ ก่อนเล่นนะครับก็จะวอร์มนะครับถ้าเพื่อนๆมี สายยางยืดนะครับแบบนี้นะครับก็สามารถเอามาวอร์มได้นะครับผมอันนี้ผมก็จะวอร์มเป็นท่าหัวไหล่ก่อนนะครับ ประมาณ15ทีนะครับเพื่อนๆครับ ท่านี้ก็จะได้หัวไหล่นะครับผม ท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าเล่นแขนนะครับผม อันนี้ก็จะโฟกัสที่แขนนะครับเป็นท่าเล่นแขนปกติเลยนะครับผม แล้วก็จะใช้เท้านะครับเหยียบที่ยางยืดไว้นะครับแล้วก็จะใช้มือทั้งสองข้างเนี่ยยกขึ้นนะครับ แล้วก็เน้นโฟกัสที่แขนนะฮะ ท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อขานะครับโดยที่ผมจะใช้ขาข้างหนึ่ง ยืดมาข้างหน้านะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะยืดไปข้างหลังครับ ขาที่ยืดไปข้างหลังก็จะยืดให้สุดนะครับนับประมาณ 10-15 วินะครับผมแล้วก็สลับข้างได้เลยครับ
สลับข้างนะครับ
ต่อไปนะครับเพื่อนๆเป็นท่ายืด กล้ามเนื้อน่องนะครับผมอันนี้ผมก็จะยืนปลายเท้าก็ประมาณชิดหรือไม่ชิดก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนถนัดนะครับแล้วก็จะเกร็งตรงที่น่องแล้วก็เขย่งขึ้นไปแบบนี้นะครับประมาณ 10-15 ทีนะครับผม อันนี้ก็จะได้น่องนะครับแล้วก็จะเป็นการวอร์มข้อเท้าด้วยนะครับเวลาที่เราเล่นเราก็จะได้ไม่บาดเจ็บนะครับเพื่อน ท่าต่อมานะครับก็เป็นท่าวอร์มกล้ามเนื้อต้นขานะครับอันนี้ก็เป็นการลดอาการบาดเจ็บได้นะครับ โดยท่านะครับเราจะใช้เป็นการลุกนั่งนะครับประมาณ 10-15 ทีนะครับผม ขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดนะครับเพื่อนๆครับ ท่าต่อมานะครับอันนี้จะเป็นท่าเล่นหัวไหล่นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆมีดัมเบลคู่นะครับก็ดีเลยนะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ก็ผมจะใช้มือทั้งสองข้างนะครับยกขึ้นสุดนะครับแล้วก็ ลงนะครับค่อยๆลงนะครับแล้วก็เน้นโฟกัสที่หัวไหล่นะครับผม น้ำหนักนะครับอันนี้ผมเล่นอยู่ประมาณ 10-12 โลนะครับเพื่อนๆเล่นประมาณ4เซตนะครับเซตละประมาณ10ทีถึง15ทีนะครับผม ขึ้นสุดนะครับแล้วก็ลงสุดนะครับ ท่าต่อไปนะครับก็เป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อท้องนะครับผมอันนี้ผมก็จะใช้แผ่นดัมเบลนะครับเป็นการ เพิ่มน้ำหนักนะครับในการเล่นนะครับผม เล่นประมาณ 10-15 ทีนะครับผมประมาณ4เซตนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ท่าสุดท้ายนะครับ ก็เป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อขานะครับ เป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อต้นขานะครับผม อันนี้ผมก็จะใช้ดัมเบลนะครับ ข้างหนึ่งนะครับ ประมาณ 30 โลได้นะครับ หรือเล่นประมาณ 20 โลก็ได้นะครับผม อันนี้ผมก็จะ เอาดัมเบลนะครับแบกไว้นะครับผม อันนี้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆถนัดครับว่าจะแบกไว้หรือว่าจะถือไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลงสุดนะครับ แล้วก็เวลาขึ้นนะครับ เราก็จะโฟกัสที่ต้นขานะครับผม อันนี้เล่นประมาณ 10 ถึง 15 ทีนะครับ 4 เซตนะครับเพื่อนๆ